สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเช้าวันอาทิตย์ และก็เช้าวันอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเรียนคณิตศาสตร์นั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็เตรียมเรื่องการแยกตัวประกอบพหุนาม หลังจากที่เราทำการตรวจการบ้านเสร็จแล้วนะ เมื่อเช้านี้ก็ส่งกลับไปนะทางไลน์อ่ะเดี๋ยวให้ดูก็ได้ นี่อันนี้ก็คือการบ้านที่ตรวจแล้ว นะอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกันส่งอะไรไป ก็จะมีการตรวจเนาะสีแดงนี่ผมเป็นคนตรวจนะครับ แล้วก็เขียนเฉลยไปให้เขานะ ตรงที่เขายังทำไม่จบนะ ผมก็เขียนไปให้จนจบนะ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจการบ้านก่อนเรียนสำหรับ สัปดาห์ที่แล้วนะ ที่ให้การบ้านไปนะ ก็จะมีสองตัวนะ อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ตรวจเสร็จแล้วก็ส่งกลับไปนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะเรียนเรื่องของพหุนามพหุนามก็จะเป็นเรื่องของการต่อการแยกตัวประกอบนะ แล้วก็มันเป็นมันเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่า มันต้องใช้ต่อนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจเนี่ย มันก็จะมีปัญหาต่อเนื่องไปเรื่อยๆ คณิตศาสตร์เนี่ยมันเหมือนกับซีรีส์อ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณดูซีรีส์แล้ว คุณไม่ยอมดูตอนแรก คุณจะไปดูตอนจบเลย คุณจะไม่เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดเลยนะว่ามันเป็นยังไง ดังนั้น สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องเรียนด้วยความเข้าใจ มันไม่สามารถ อ่ะ เดี๋ยวไปเรียนเดี๋ยวไปต่อเรื่องข้างหน้า เดี๋ยวไปวัดเอา ไปวัดเอาข้างหน้า ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ นะ อาจจะไปเมรุแทนนะ ไม่ได้เข้าวัดอย่างเดียวนะ ก็ต้องไปเผาเลย เพราะว่าไม่มีทางที่จะเข้าใจได้หรอกนะ เพราะว่ามันไม่ได้ง่าย มันไม่ได้ง่ายถึงขนาดที่อ่ะคุณจะไปดูหลังๆเลยนะ แรกๆคุณไม่จำเป็นที่ต้องทำความเข้าใจ มันไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ไง มันจะต้องเข้าใจมาตั้งแต่แรก ทีนี้เนี่ยวันนี้ผมจะโชว์อะไร วันนี้เนี่ยผมจะโชว์วิธีในการเข้าไปสู่โลกเมตาเวิร์สของเรานะครับ ก็คือเรื่องของการทำ Google Meet นั่นเองนะ ผมซื้อ Google Meet แบบพรีเมียมไว้นะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ถึง ห้าร้อย คนอ่ะ แต่จริงๆอ่ะเรียนคนเดียวมันไม่จำเป็นหรอก เพราะว่าเรียนคนเดียวเนี่ย ก็คือคนเดียวอ่ะ คนเดียวมันใช้ของฟรีได้นะ คนเดียวคือมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เจ้าตัวที่ต้องเสียเงิน แต่เนื่องจากว่าผมจดโดเมนไว้ ผมเลยต้องซื้อ ผมเลยต้องซื้อเป็นโดเมนของตัวเอง ก็คือ bangsaenai dot com เป็น Gmail ของตัวเอง ผมก็เลยซื้อรายเดือนไว้นะ ซื้อไว้ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้ว ก็เริ่มทำตั้งแต่ปีนั้นเนาะ ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมีคนมาเยอะ รับได้แค่ไหน รับได้ห้าร้อยคน โอ้โห ซึ่งห้าร้อยคนนี่มันเยอะมากๆเลยนะ คือผมจะต้องเป็นอะไรที่แบบ popular มากๆอ่ะ ซึ่งมันก็คงยังไม่ถึงหรอก เพราะว่าดูแล้วเนี่ย ก็มาเรียนคนหนึ่งสองคน ก็ ก็เอาเท่านี้แหละ คนหนึ่งสองคนเนี่ยยังไงก็ได้ละ คุณ คุณสามารถที่จะเข้ามาเรียนได้เลยนะ มันไม่มีข้อจำกัดอะไรในเรื่องของการใช้เทคโนโลยี อันนี้ผมก็สร้างห้อง ผมก็กดสร้างห้อง เดี๋ยวมันก็จะมี ห้องขึ้นมาให้เนาะ และก็จะมีตัว preview ให้ นี่ก็จะเป็นตัว preview นะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ ไม่ต้อง ไม่ได้ใช้ไวท์บอร์ดหรอก อ่ะ ปิดไปก่อนเนาะ ก็จะมีตัว preview มาให้นะ ก็จะเป็นหน้า preview ก็คือก่อนเข้านะ ก็เหมือนกับเป็นประตูเมตาเวิร์สนะ เป็นอะไรที่มันมหัศจรรย์มากๆเลย อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมปิดตัวนี้ไปก่อน ยังไม่ใช้นะ เพราะว่ามันเป็นไวท์บอร์ดนะ ที่ผมเคยลองใช้แล้ว แต่ว่าเรายังไม่ถึงขั้นนั้นหรอก มันจะต้องมีคนมาเรียนเยอะกว่านี้ แล้วก็ใช้ห้องออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือการส่งลิงก์เนาะ ผมก็มีลิงก์ตรงนี้นะ ผมก็กด Copy และก็ไปที่ ไลน์ของน้อง แล้วก็กดเข้าไป แบบนี้เลย กดเข้าไปแบบนี้ มันก็จะมี มันก็จะมีลิงก์ของ Google Meet เนี่ยขึ้นให้เขา พอเขากดเข้ามาเนี่ย มันก็จะมีเสียงตึงตึง พอมีเสียงตึงตึง ก็แสดงว่าเขาเนี่ยเข้ามาแล้ว ก็คือนัดไว้ที่เวลา สิบโมง ก็คืออีก สิบ นาที ผมต้องการให้ทุกคนเห็นนะว่ากระบวนการในการเข้ามาเรียนที่เนี่ยมันเป็นยังไง มันไม่ได้ยากเลย มันง่ายมาก ก็คุณก็อยู่ที่บ้านนะ แล้วก็มาตามเวลา แล้วก็เข้ามาเรียนตามเวลาที่เรานัดกัน ข้อดีของการทำแบบนี้ก็คือไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง ถูกไหม ก็ต่างคนก็ตื่นมาตอนเช้าก็ไม่ต้องแต่งตัวล้างหน้าแปรงฟันกินข้าว แล้วก็เข้ามาเรียนเลย อันนี้เขาอ่านแล้ว เขาอ่านแล้วก็จะขึ้นว่า read ก็เข้ามาเรียนเลย พอเข้ามาเรียนแล้วก็เราก็ follow กันทุกๆสัปดาห์ เราก็เรียนไปทุกๆสัปดาห์ทุกสัปดาห์ ผมก็จะดูความก้าวหน้านะ เพราะว่ามันเรียนคนเดียวเนี่ยมันคอยเช็คความก้าวหน้าได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนแบบเป็นร้อยคนเนี่ยผมตรวจการบ้านไม่ไหวหรอก จริงป่ะ ถ้าเป็นร้อยคนนี้ผมต้องจ้างคนมาตรวจการบ้านแล้ว เพราะว่าผมไม่มีเวลามานั่งตรวจหรอก แต่ว่าร้อยคนโอเคอะรายได้มันก็เข้ามามหาศาล อย่างนั้นมันก็คงต้องเป็นอะไรที่มันต้องจ้างคนช่วยแล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยผมไม่จ้างใครช่วยเลยนะ ผม manage ที่นี่คนเดียวเพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นต้องจ้างไง เพราะว่าคนมันน้อย คนมันน้อยผมก็ทำเองคนเดียวได้ ผมก็ทำนะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีคนเยอะขึ้น ต้องบริหารจัดการอะไรมากขึ้น ผมก็คงต้องจ้างคนมาช่วย ตอนนี้ยังไม่จ้างนะเพราะว่าคนน้อยอยู่นะก็มาเรียนกันเยอะๆถ้ามาเรียนกันเยอะๆผมก็จะจ้างคนนะผมก็จะสบายขึ้น นะตอนนี้ก็ต้องเรียนรู้ระบบอะไรต่างๆก่อนนะ แล้วก็แผนงานของเราก็เป็นแผนงานที่ตอนนี้บริหารโดยผมคนเดียวผม manage คนเดียวผมตอบแชทคนเดียวผมจัดการระบบทุกอย่างคนเดียวนะทุกอย่างเราสร้างมากับมือดังนั้นเราเข้าใจทุกอย่าง เราเข้าใจทุกอนูนะไม่มีตรงไหนที่ผมไม่เข้าใจเลยนะผมเข้าใจหมดผมเข้าใจหมดทุกอย่างจริงๆ ก็จะประมาณนี้นะอันนี้ก็คือห้องเนาะพอเขาเข้ามาผมก็กดรับนะ อ่ะอันนี้ผมย้าย Google Meet หน่อยเพราะว่า เดี๋ยวผมจะลองแชร์หน้าจอนะ เดี๋ยวผมจะลองแชร์หน้าจออ่ะผมแชร์ entire screen ก็จะเป็นสกรีนหนึ่งอ่ะผมแชร์หน้าจอไป ทีนี้มันก็จะเป็นหน้าที่ผมแชร์หน้าจอแล้ว ก็คือผมแชร์สกรีนหนึ่งก็คือสกรีนนี้ไปให้เขาเดี๋ยวผมเอาไลน์เขาออก อ่ะน้องเขาก็จะเห็นเหมือนกับที่ทุกคนเห็นก็คือเห็นสิ่งที่ผมแชร์หน้าจอไป ก็ก็คือหน้าการแยกตัวประกอบพหุนามเนาะเดี๋ยวผมทำการ install เมาส์ปากกาอีกตัวหนึ่งนะทีนี้เรามีเมาส์ปากกาด้วย เพราะว่าเราจะต้องใช้เมาส์ปากกาในการเขียนหน้าจออ่าก็คือ iPad ก็มีนะ iPad ไว้ตรวจการบ้านมันก็สะดวกดี เวลาใช้ iPad ตรวจการบ้านคือ iPad มันเขียนได้บน พี ดี เอฟ เลยไงมันก็มันก็ค่อนข้างง่ายที่จะตรวจ นะแต่ว่าเวลาเขียนหน้าจอเนี่ย ใช้ iPad จอมันเล็ก ผมก็เลยต้องมีเมาส์อีกตัวหนึ่งซึ่งเมาส์อันนี้เนี่ยมีอยู่แล้ว ซื้อไว้นานแล้วสามารถที่จะใช้ขีดเขียนนู่นนั่นนี่ได้เนาะ ก็สามารถที่จะเป็นเมาส์ปากกานะเพราะว่ามันมีซอฟต์แวร์ที่ ใช้สำหรับเขียนหน้าจอ ได้อยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ทุกคนดูก่อนนะ อ่ะตัวนี้นะ แล้วก็ผมก็ทำการปิดอย่างอื่นไปก่อนนะเพราะว่าผมไม่ดาวน์โหลดไม่อะไร อันนี้ผมก็จะเขียนหน้าจอได้แล้ว เอาเมาส์มาอ่าโอเคมาแล้ว ผมก็เลือกไปที่ปากกาเนาะแล้วผมก็สามารถที่จะเขียนได้ อย่างเงี้ยเป็นต้น อ่ะโอเคเราเลือกขนาดได้นะเราเลือกขนาดได้เราลบได้เราเคลียร์ได้ก็จะประมาณนี้นะก็จะประมาณนี้ถ้าต้องการเขียนหน้าจอก็จะประมาณนี้นะให้ทุกคนได้เห็นนะว่าเรามีประสิทธิภาพ พอเพียงพอนะสำหรับการสอนออนไลน์อย่างแน่นอนนะไม่ต้องห่วงเลยนะมาเรียนที่นี่ก็แนะนำว่าให้มาเรียนตัวต่อตัว เพราะว่ามันจะได้ประโยชน์สูงสุดก็ต้องยอมจ่ายรายเดือนหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปเรียนที่มันเป็นคอร์สนะเรียนในห้องเรียนกับคนเยอะๆผมว่าก็ไม่ได้อะไรหรอกนะสุดท้ายแล้วคุณก็เสียตังค์ฟรี นะไม่ได้พัฒนาอะไรเลยไม่ได้คุยกับผู้สอนเลยไม่ได้ ยังไงอ่ะมันมันมันคือความยากนะในระบบการศึกษา เพราะว่าอะไร เพราะว่าจำนวนนักเรียนเนี่ยมันมากกว่าจำนวนครู ถูกป่ะ ครูไม่สามารถได้ดูแลเด็ก ตัวต่อตัวได้หรอกยาก แต่ว่าที่เนี่ยเนี่ยเรานำเสนอไงแบบตัวต่อตัว เพราะว่ามันก็คงไม่มีที่ไหนทำหรอก เพราะว่ามันไม่คุ้ม ใครจะไปสอนคนเดียวคุ้มที่ไหนล่ะ ถูกป่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเราก็เลยต้องหาวิธีคิดไงว่าเราจะแตกต่างจากคนอื่นเขายังไง ซึ่งวิธีแบบนี้เนี่ยแน่นอนแตกต่างแน่นอนนะ ไม่มีใครกล้าลงทุนหรอก นะมันลงทุนแล้วมันไม่คุ้ม แต่ว่าผมยอมทำไง ผมยอมทำเพราะว่าผมได้ฝึกตัวเองด้วยนะ ฝึกจัดการระบบ ฝึกทำนู่นทำนี่นะ ฝึกนู่นนั่นนี่นะครับ แล้วก็วิชาคณิตศาสตร์เนี่ย มันเป็นวิชาที่สอนออนไลน์ได้ มันไม่ต้องมีอุปกรณ์เยอะ นะ มันไม่เหมือน ไพธ่อน ไพธ่อน น่ะต้องมีคอมพิวเตอร์ ยังไงก็ต้องโค้ดนะ เด็กก็ต้องฝึกโค้ด ซึ่งมันเป็นการเรียนออนไลน์อ่ะ ซึ่งมันยากมากเลยนะนะ ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องหาวิธีให้ได้นะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงโควิด เมื่อก่อนเนี่ยก็ต้องไปเจอกันนะ เราจะไม่ทำออนไลน์ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งและตอนนี้นะ ไพธ่อน ก็จะเป็นออนไลน์แล้วก็มีระบบเข้ามาช่วยนะ แต่ว่า สำหรับวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเราไม่ต้องมีอะไรเลยนะ เราก็แค่คุยกันนะ เพราะว่ามันเป็นวิชาที่สามารถที่จะเขียนด้วยมือได้ มันก็ง่ายหน่อย มันก็ง่ายหน่อยที่เราจะทำในเรื่องต่างๆ โดยที่เราก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมาก แต่ว่าก็ต้องต้องเตรียมอยู่ดีอ่ะ สุดท้ายก็ต้องเตรียมอ่ะ คุณก็ต้องมีระบบรองรับ คุณก็ต้องนู่นนั่นนี่ คุณก็ต้องหา resource คุณก็ต้องหาคอมพิวเตอร์นะ คุณก็ต้องมีกล้อง คุณก็ต้องมีเมาส์ คุณก็ต้องมี Google Meet นะเพื่อที่จะเป็นตัวกลาง อ่ะมาแล้วก็จะเป็นเสียงตึงๆนะทุกคนได้ยินเนาะ เสียงตึงๆเข้ามานะ อ่ะเดี๋ยวเรา เราเข้าไป เราเข้าไปนิดนึง เขามาแล้ว เขามาแล้วนะ พอเขามาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ อ่าพอเป็นแบบนี้เนี่ย ผมก็กดรับ แล้วน้องเขาก็เข้ามา ฮัลโหล สวัสดีจ้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า ได้ยินเสียงเนาะ
ได้ยินค่ะ
โอเค อ่าทีนี้ตัวตรวจนะ ตัวตรวจส่งไปให้แล้ว เอ่อ เข้าใจใช่ไหม ตัวที่หนูยังทำไม่ได้ ก็คือทำตรงไปตรงมาเลย ก็คือแก้สมการออกมา ดูยัง
คือหนูตั้งตั้งไอตัวอันแรกถูกไหมคะหรือว่า
ตั้งไอตัวอันแรก ใช่ไง ใช่ แต่ว่าหนูไม่ได้ทำต่อ แค่นั้นเอง อ่ะ เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวเปิด
เพราะ ตั้งอันแรกเลยรู้สึกแปลกๆก็เลยค่ะ
ตัวข้อ ข้อนี้ใช่ไหม ตัวหน้าจอ
ก็โอเน็ตค่ะค่ะ
อ่า โอเค อ่ะเนี่ยแต่ว่าหนูไม่ยอมคูณเข้าไปไง
อ่า
ใช่ไหมคะเนี่ยหนูไม่ยอมคูณหนูตั้งหนูตั้งไว้เฉยๆอะแต่ว่าหนูไม่ยอมคูณหนูคูณเข้าไปเลยปกติเลยแล้วหนูก็เทียบสัมประสิทธิ์ปกติเลยก็ตรงไปตรงมาเลยนะข้อนี้ไม่ยากเลย
ค่ะ
เห็นไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็แก้สมการแก้สมการก็สุดท้ายก็มาบวกกันได้สองตอบสองนะ ข้อนี้ก็เหมือนกันนะข้อนี้แทน พี หนึ่ง ลงไปเนาะอันนี้ไม่ได้แทนเนาะมันตอบสิบข้อแปดเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมอ่าข้อแปดเขาไม่ได้ถามหา A B C D นะข้อแปดเขาถามหา พี หนึ่ง ซึ่งมันต้องเอาไปแทนใน พี เอ็กซ์ x คือหนึ่งเห็นไหมจงหาค่า พี หนึ่ง ก็คือแทน x เป็นหนึ่ง แล้วหนูก็จับมาบวกกันนะก็คือการบวกกันนั่นแหละ ก็เอาสัมประสิทธิ์มารวมกันเลยเพราะว่า x มันเป็นหนึ่งสุดท้ายแล้วหนูก็ได้สิบอ่าตอบสิบ ก็ตรงไปตรงมานะคือ เวลาเห็น polynomial ยาวๆเนี่ยเราอย่าตกใจ เราแค่คูณมันให้ถูก ถ้าคูณถูกปั๊บอย่างเงี้ยข้อเนี้ยข้อนี้มันอาจจะยาวนิดนึงนะจริงๆแล้วมันน่าจะยากกว่านี้นะข้อนี้มันเป็น x ลบหนึ่งกำลังสอง ถ้ามันเป็นกำลังสามเนี่ยมันก็จะยาวหน่อยถูกป่ะยาวก็คูณเข้าไปไม่ไม่ไม่ต้องตกใจคูณเข้าไปตรงๆนะแล้วก็ดูยกกำลังให้ดี ดูแค่กำลังให้ถูกพอหนูดูกำลังถูกแล้วเนี่ยมันก็แค่เทียบสัมประสิทธิ์นะอย่าตกใจ นะเวลาที่เราเจอเอ้ยมันยาวตกใจกลัวนะอย่ากลัวเราก็ดูว่าตัวไหนมันเท่ากันได้อย่างเช่น ax กำลังสามเท่ากับ cx กำลังสามเพราะว่ามันมีแค่สองเทอมที่มันอยู่ในสมการถูกป่ะเราก็จับเอ้ย a กับ c เท่ากันนี่ แต่เรายังไม่รู้ว่า a กับ c เท่ากับเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรเก็บเอาไว้ก่อนเดี๋ยวมันออกเอง เราก็ทำมาเรื่อยๆนะเราก็จับเทีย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 บนะดูเครื่องหมายบวกลบให้ถูกแค่นั้นเองแล้วเราก็เก็บเก็บเก็บสุดท้ายเนี่ยมันจะเจอทางออกมันจะเจอกุญแจของสมการ สมการมันจะมีกุญแจสำหรับไขคำตอบอยู่ซึ่งก็คืออะไรซึ่งก็คือ b เห็นไหม b มันคือตัวเลขนะมันเท่ากับสี่เพราะว่ามันไม่มีเทอม x มันคูณกับ x กำลังศูนย์ถูกป่ะดังนั้นเราก็ได้ว่า b เท่ากับสี่ พอหนูเจอกุญแจแล้วเนี่ยกุญแจในการไขคำตอบแล้วเนี่ยหนูก็เอามาเทียบกับ ก็หาตัวอื่น เห็นไหมพอ b มันมาพอ b มันโดนมันโดนแก้ออกมามันก็จะได้ a พอได้ a ปุ๊บได้ c พอได้ c ปุ๊บก็ได้ d ด้วยเพราะว่า d เป็นตัวสุดท้าย ถูกป่ะ d ก็ได้ลบหกสุดท้ายเราก็เอา a b c d มาบวกกันนะก็สองบวกสี่บวกสองลบหกก็หกตัดหกเหลือสองก็เป็นคำตอบตอบสอง ก็จะประมาณนี้แหละ ไม่ไม่เรื่องนี้มันก็คงไม่น่าจะยากไปมากกว่านี้มันก็ทำได้แค่นี้แหละมันทำได้แค่นี้แก้แก้ตัวเทียบสัมประสิทธิ์ออกมาแล้วก็จับสมการนะมาเท่ากันจับสมการมาเท่ากันแล้วก็หากุญแจว่ากุญแจของการไขคำตอบมันคือตัวไหนแล้วก็ไล่กลับไปให้ครบ แล้วก็เอาตัว ไม่รู้ว่าจะให้ทำอะไรจะให้บวกลบคูณหารอะไรก็ว่าไปนะ เพราะว่าเราได้ A B C มาหมดแล้วเราก็ทำอะไรก็ได้กับมันแล้วแล้วมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วถูกไหม
ค่ะ
อ่าโอเค อ่านี่ที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างคะเขาเฉลยยัง
เขา